ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับส่วนคลิปนี้ครับคนจะทำการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับทุกคนที่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาแล้วนะครับว่ามีเงาอย่างไรกันบ้างนะครับ ที่ตัวเกมนะครับทุกคนได้มีการระบุข้อมูลมานะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลเงาของนักเตะมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่า จะมีข้อมูลข่าวสารเป็นนักเตะคนไหนกันบ้างมาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนเป็นการยืนยันเงานักเตะนะครับทุกคนที่ตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยมาก็คือเนี่ยทุกคน มีทั้งหมด 3 เงาตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นเงาที่ไม่ได้ระบุ ทีมนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้ระบุสัญชาติด้วยนะครับ เพียงแค่มีการระบุมาก็คือ คนแรกนะครับทุกคนเป็นการระบุมานะครับว่ามีการประกาศแขวนสตั๊ดนะครับ คนที่ 2 ก็คือเป็นการยิงลูกวอลเล่ครับทุกคนแล้วก็คนที่ 3 ก็คือมีการคว้าแชมป์ หรือว่าคว้าฟุตบอลถ้วยนั่นเองนะครับ และเมื่อหาข้อมูลมาก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ เป็นทางฝั่งของอาริฮันโดกรานาโชทุกคนที่คว้าแชมป์ FA คัพไปนะครับ แล้วก็มี โทนี่โครสครับทุกคนแล้วก็โอลิเวียชิรูนะครับ ซึ่งได้มีการเปิดเผยมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็คาดว่าน่าจะนำทัพโดย 3 คนนี้นะครับสำหรับ โอลิเวียชิรูก็คือเป็นการยิงลูกวอลเล่ครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับโอลิเวียชิรูจาก AC มิลานนะครับก็น่าจะเป็น1ใน 3 เงานี้นะครับ และต่อมาคนที่ 2 ก็คือเป็นอาเรียนโดกรานาโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่คว้าแชมป์ FA คัพไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย คนสุดท้ายก็คือโทนี่โกสนะครับที่มีการประกาศมานะครับว่าจะมีการแขวนสตั๊ดหลังการจบฟุตบอลยูโรปีนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสามนักเตะ3เงาที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะพวกนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงไอเทม Change Deal นะครับทุกคนที่มีการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับก็สามารถรอเล่นอีเวนต์รับของฟรีกันได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ